โอ้ กูจะมีแรงไหมเนี่ย เจียวเจียว นวดดีๆ นวดดีๆ ขี้เกียจเหรอ มีขี้เกียจนะ เดี๋ยวมีขี้เกียจนะ สองมือสิ จะกินไหมปลาทูน่ะนะ สองมือ นี่จะมีแรงที่ไหนเนี่ย ไปปลูกต้นไม้ไปทำขี้ได้หรือเปล่า ดีๆ ดีๆ โห ขี้เกียจ สองมือสิ เอามามือทำไมมือเดียวนี่ ไม่มีแรงเหรอ สองมือ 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 มือนุ่นด้วย เร็วๆ โห เอาไว้ทำไมตัวนี้ เอาไว้ทำไม นี่ นี่ นวด โอ้ย ขี้เกียจ ไม่ได้กินละปลาทูอ่ะ เออ เอา ขยิกขยุยเนี่ย เอา ขี้เกียจ เดี๋ยวไป ให้ไปเรียนนวดเลย